สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Say Hi ใจอาเซียน
Say Hi สไตล์อาเซียนแพรค่ะ
ออมแอมค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Say Hi สไตล์อาเซียนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะไปต่อกันที่เรื่องของมหาวิทยาลัยประเทศต่างๆในอาเซียนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไปลงกันที่ประเทศ
ฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่าประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มหาวิทยาลัยของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งชาติฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์จัดเป็นประเทศที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในอาเซียนเลยค่ะ รวมถึงหลักสูตรการศึกษาที่ทันสมัย ได้รับต้นแบบมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ ดังนั้นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศฟิลิปปินส์ที่หลายๆ คนกล่าวถึงเรื่องมาตรฐานที่ดีที่สุดนั้นคงหนีไม่พ้นมหาวิทยาลัยแห่งชาติฟิลิปปินส์หรือ University of the Philippines ยู พี ถือเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชาติอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปด นะคะ อยู่ที่เควซอนซิตี้ เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมเครือข่ายมหาวิทยาลัยอาเซียน จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ระบบการศึกษาของประเทศอื่นๆในทวีปเอเชีย มักจะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือเนเธอร์แลนด์ ซึ่งการศึกษาในรูปแบบอเมริกาแบบนี้นะคะ จะมีส่วนช่วยให้เกิดการตื่นตัวทางสังคม และเกิดปัญญาชนในประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะประเทศฟิลิปปินส์ใช้การเรียนการสอนแบบทวิภาษาค่ะบางวิชานะคะจะสอนเป็นภาษาอังกฤษส่วนวิชาอื่นๆจะสอนเป็นภาษาฟิลิปปินส์แม้ว่าในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะประเทศฟิลิปปินส์จะเกิดปัญหาในด้านการเมืองมาโดยตลอดทำให้ยังไม่สามารถพัฒนาเรื่องการศึกษาได้ดีเท่าที่ควรแต่ด้วยพื้นฐานในด้านการศึกษาที่วางรากฐานมาได้เป็นอย่างดีนะคะรวมถึงเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษได้ดีทำให้ชาวฟิลิปปินส์นะคะที่จบการศึกษามายังเป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานของประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ นั่นก็คือช่วงภาษาอาเซียนค่ะ กูโร แปลว่า ครูค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Say Hi ใจอาเซียนรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกระหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Say Hi สไตล์อาเซียน สวัสดีค่ะ